นี่ครับวันนี้ลุกมาแต่เช้าเลยครับ มาหาพี่เล็ก เหมือนเดิม วันนี้จะมาหาเนื้อทำ อ่อมเพี้ย
เนื้ออ่อมยังไงนิ้วโครงอะ
ใช่ไหมพี่อย่างนั้นใช่ไหม แต่ก่อนทำไม่เป็นครับอ่อมเพี้ย ไปถ่ายร้านลาบบ่อยเลยรู้สูตร
ดูสูตรไปขโมยสูตรเข้ามาเปล่า
ไม่ได้เชิงขโมยหรอกพี่มันก็ไม่ได้ดูยากขนาดนั้น
นี่ถ้าอ่อมเนี่ย นิ้วโครงพวกเนี้ย
ผมก็เลย รู้เทคนิคประมาณว่าเหมือนที่พี่เรียกว่าแหละ
คือไม่ต้องต้มนานต้ม
ใช่เราปรุงเครื่องก่อนแล้วทำน้ำให้มันขมๆเลย
เหมือนลวกจิ้มอ่ะ
ใช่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 พี่เล็กพูดถูกเลยครับ นี่ครับ นี่วันนี้ผมมาเปิดซิงเลยครับ <laughs> ไม่รู้ซิงเปิดซิงหรือเปล่านะเรื่องอาจจะมีคนอื่นมาก่อน
ไม่น่าจะซิงอ่ะโดนไปหลายคนแล้วเมื่อเช้า
อ๋อโดนไปหลายคนแล้วใช่ไหมผมมาช้าครับ โอ้ขนาดรีบตื่นนะเนี่ย
นี่ออมต้องนี่ขาดไม่ได้ ผักชีลาวผักชีเลือด
วันนี้น่าจะจบที่นี่เยอะอยู่หรอกดูเลยโอ้โหมีครบเลยว่ะ นี่ครับทั้งชีลาวทั้งโหระพา นี่ครับนี่จะเรียกว่าครบวงจรก็ได้ครับผม
ฟักทองก็มีนะ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่ากินกับอะไรฟักทองไง
ครับถ้าในย่านนี้ต้องพี่เล็กเลยครับโซนหลุมข้าวเลยครับ นี่ แต่เช้ามืดเลยทุกคน
5 6 โมงแล้วเนี่ย 6 โมงแล้ว
ตี 5จะ6 โมงแล้ว
สายแล้ววันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยมีเครื่องครบเลยเนี่ยโอ้โห
พร้อมลาบพร้อมก้อย
ใช่แล้วมีแบบกินกับเขามี นี่ตับหวาน อันนี้ก็30 กีบพวกเครื่องในนะครับอันนี้ก็กินกับกันนั่นแหละ นี่เนื้อเศษ เนื้อแดง สองสาขานะครับ สาขาหลุมข้าวกับสาขาอะไรนะพี่หนองกระทุ่ม
ใช่หนองกระทุ่มหนองยะงามครับในเมือง
หนองยะงามครับ
อยู่บ้านคอกบัว หลุมข้าวมีสาขาเดียวครับหลุมข้าวอยู่ตรง
สาขาเดียว
ใช่แล้วก็อีกสาขานึงอยู่ในเมืองครับ อยู่ใกล้ๆโรงเชือดเลย
นี่ครับย่านหลุมข้าวนี่มาทางนี้เลยครับเพราะว่านอกจากนั้นคุณก็ต้องไปพี่ไม้แล้วแหละไกลแล้ว
สดใหม่ทุกวันครับ
ทำไมทุกวันครับ พี่ใหม่โอเคใช่ไหมพี่
โอ้ปีใหม่โอเคเลยพี่ ทำบัวสองรอบปีใหม่
ฮะ
ทำบัวสองรอบรอบเช้าที่มาเห็นไหมหมดบ่าย 3ไปทำใหม่อีกรอบ
หา
100 กว่าโล
ร้อยกว่าหลักร้อยขึ้นนี่คือเกือบตัวเลยนะ
วันเดียว เกือบตัวแล้วพี่ตัวกว่าเพราะ
ใช่
เราไม่ได้เอาทุกส่วนไงเราเอาเฉพาะเนื้อดีอ่ะพอเนื้อดี100
ใช่ใช่เออ
โลมันเท่ากับวัวสองตัวนะ
ก็ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าแผ่นพุงแผ่นอะไรเราไม่ได้เอามานะเราเฉพาะเนื้อก้อนมา
มันเยอะมันก็ไปเมา
ครับ ลูกค้ามาเอาเนื้อไป
30 หน่อย
น่าจะลาบแหละมั้ง อันนี้ไปลาบเหรอครับ
อันนี้เอาไปทำไม
ไปก้อย
ไปก้อย
ก้อยอ๋อไปก้อยอ้าวไม่เอาเครื่องในนี่ครับ
เพราะ บางคนชอบกินเนื้อล้วนๆไงนะ
เนื้อล้วน
ใช่เนื้อใสๆเลย
เนื้อใส100 บาท
3 ขีดหน่อยๆเอาเลือดเอาเพียไหมเนื้อปลา เอาอะไรดี
เอานะส่วน
200ครับถ้าเนื้อซอยจุเนื้อลาบก้อยโล260พี่ เอาแบบไหนดี เอาเศษเลือกเองได้เลย
เศษครึ่งก็ได้
เลือกเองเลยพี่ หยิบใส่นั่นเลย ชอบแบบไหนเอาเลย
ลูกค้าเนี่ยเนื้อเศษ สดๆใหม่ๆ เนื้อเศษพี่เล็กโลเท่าไหร่นะตอนนี้
เนื้อเศษเนื้อริ้ว200
200นะ
ใช่
อันนี้เอาไปทำเมนูอะไรพี่ อ๋อไปผัดใช่ไหมครับ
เราไปผัด เอาไปผัดกะเพราได้ คนละครึ่งโลนะ
ถ้าผมเห็นคนหนุ่มๆมาเนี่ยผมนึกอย่างเดียวเขาไปซอยจุ
ซอยจุนะ ไปผัด
ก็อย่าว่าผมนะโทษนะเมนูพวกนี้ผมคิดว่าเป็นเมนูแนวคนมีอายุแล้วอะไรคนเฒ่าอะไร นี่ครับแต่ว่า นี่ครับ นี่ทุกคนเห็นไหมนี่มาดูช่วงเช้าๆเนี่ยถึงจะเห็นว่ามัน สดขนาด
นี่
ลูกพี่เขาแนะนำตัวนี้ครับ นี่ พี่เล็กซอยเป็นตอนน้อยๆให้ผมได้ไหม
ได้
น่าจะไม่เป็นไรหรอก
ใช้ได้ใช้ได้
นี่เห็นไหมสดๆใหม่ๆเลยเห็นไหมล่ะ เอาเป็นแบบสีดำได้ป่ะ
เอาแต่สีดำนะ
ใช่จะได้
ได้เลือกได้เลือกได้ คันเทนากับ30 ขีด
เอาซีกไหนมันซีกใหญ่ได้ไหม
ฮะ อันไหนเอ่ย
เออเออใช่
อันนี้ใช่ไหมอ๋อได้หั่นให้ใหม่ได้
นี่ครับอยากนี่
เอาเป็นแผ่นไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ในตอนนี้
พอไหม
เดี๋ยวมันโรยยังไง
ยัง
ใส่นิดนึง นี่ครับ นี่
30 ขีดใส่เสริมไป
นี่ครับ
เอากลับด้วยไหม
ตับไม่ออก
เอากลับไม่เอาเอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วให้ซอยให้ใช่ไหม
ซอยให้เลยพี่เล็ก
เอาเนื้อเนาะ
เนื้อแล้วก็เครื่องในก็ซอยไปเลยก็ได้
ได้ครับ
นี่ครับ
<laughs>
เอาไปเลยนะครับ
เอาไปเลยนะ
นี่ครับ
ที่150
150เนาะ ได้ครับ
นี่วันนี้ลูกค้ามา
มีเพียที่หล่นไว้มีไหม
ไม่ได้หล่นไว้เลย
ครับผม
<laughs> ไม่ได้โทรมาสั่งก่อนเนาะ
ใช่
จะทานข้าวของท่านนะ
โอ้นั่นเนี่ย
ไอ้สีขาวบอกนะครับ
ไม่เอาข่าวเนาะ
ครับ
อย่างอื่นเอาหมดเนาะ
ครับ
ได้ครับผม
ต้นหอมผักชี
มี
มีพร้อมครับร้านนี้พร้อมจบเลย
เอาเลยค่ะพี่ยิบเอาเลย
นี่ครับ
ต้นหอมผักชี
จ้ะ
โอ้เนื้อแดงๆสวยครับ
ไปพักอีกไปหัวละพาอะไรก็ซื้อมา
ว้าวว้าว
เอากี่กรัมคะพี่
พันเดียว
ยอดครับ
รวม
โอ้สดๆใหม่ๆครับ
พี่เอาเท่าไหร่นะ
150
150กี่ขีดวะ
เจ็ดนิด
นี่มาครับงามๆเลยหนุ่มๆสดๆ
เกินห้านิดนิดขีด ห้าขีด เจ็ดหกเจ็ดกับ200
อืมมีห้าเกือบ6 ขีด
นี่ครับ
มันใส
แล้วก็เขา เขาอยู่เขาเมื่อวาน
เออแล้วพี่สั่งไว้ก็จะได้ลุ้นให้กัน อันนี้สามสิบ 180
ๆโทษนะครับโทษนะครับ
สดๆเลยเหรอครับ
สดๆเลย
ยังไม่ได้ลงถังเลยเนี่ยยังไม่เจอน้ำแข็งเลยวะเนี่ย
ยังไม่โดนถังเลยยังไม่โดนน้ำแข็งเลย อันนี้30 บาท
เป็น180 บาท ยุดนี่พี่หรือไงวันนี้
บอสทำงาน
อ๋อจะไปอีกใช่ไหมเนี่ย
พี่แกทำงานทุกวันน่ะ
แหม
เอายีนะครับ
ได้ได้ได้
ยีก็สองถุง
ได้
เลือดบอส